โกเมนแตกบ่มึง <laughs> มื้อนี้มาเบิ่งเขาลงปลาครับผม มื้อนี้มาเบิ่งลงปลา นี่โก
ลักมาฮอดจักมื้อ
มาฮอดเมื่อคืนนี่พ่อศักดิ์ครับ 4 ทุ่ม เตรียมครับผม จัดไป พ่อใหญ่วุฒิขึ้นโดนแล้ว ปวดแขน
แล้วครับ แหนับหนึ่ง สอง อ้าว ลง
จัดไป จัดไป โกเมนแตกบ่มึง กลัวแล้ว แม่โชว์นะ ตัวแรก ตัวแรก อุ้มขึ้นเลยวะ จัด จัด
ไปเลย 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 โชว์เลย
โอ้ย สองตัวฮะวันนี้ จัดสอง หูปลาบึก โอ้ บ่ธรรมดาเลยเนี่ย จัด จัด ไผขึ้นวะ เอา บ่แตกแล่นเข้ามาหาเฮานี่ละ เสียนกันนะ นี่เสียนกันนะ
บ่ได้วะพี่
หลายปีแล้วนะเฮ้ย
กูบ่ได้จับเขียดเนาะ มาหน่อยแล้ว
เออ
บ่แม่นเนี่ย
เบิ่งบ่มิน เบิ่งบ่มิน
ข้อ 10
เอ้ย ปลาก้อนหินตัวหนึ่ง
สี่ตัวสองขีด
ไอ้เรื่องหน่อยตึกแหบ
ข่อยว่าอยากลงอะไรอย่างข่อยก็ไอ้ล่ะ ข่อยว่าแหบเจ้า
อ้วน
อ้วนอ่ะ แทง
เออ โชว์แน่ โชว์แน่ เอาบักใหญ่เลยเนี่ย
ใหญ่เลยเว้ย
เฮ้ย คือไม่เห็น
เราเดี๋ยวเป็นไงเบิ่งยังหัวนะ หัว
บักนี่บักใหญ่เลย เออ วู้ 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 ตัวแรกแหกหมานครับ พูน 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 โอ้ สองละ ใหญ่เลย 20 กว่าโล โชว์แน่ ไงหวังโชว์แน่
กำลังใจกูมีแล้วบัดนี้ กำลังใจกูมีแล้วบัดนี้
โอ้ บักใหญ่เลยวะ
เอาตัวมาเอาได้
โอ้ เดี๋ยวข่อยไปเอาแหก่อนนะ สุดยอด ข่อยฮ้องแล้วเด้ ฮ้องจนคอแหบแล้วของเขาน่ะ ลองเบิ่ง
มึงตัวอย่างมิน
เออ เอาเบิ่งตัวอย่าง มึงต้องเบิ่งไว้มิน มึงต้องเบิ่งไว้ เอา เฮ้ย แตกเลย เฮ้ย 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 เข้าท่าอยู่ คิง เอาคิง เร็วเร็ว เร็วเร็ว โอเคเหรอ เอาเนี่ย นี่ นี่น้อยน้อยน้อย กองเชียร์กองเชียร์กองเชียร์ จริงห่าวเลยนะ
รอก่อนรอก่อน อย่าเพิ่งดังไฟนะ อย่าเพิ่งดังอย่าเพิ่งดัง มันเป็นหลังมันเป็นหลัง
เฮ้ย มึง มือนี้ได้ป่ะมือนี้ฮะมือนี้ได้ป่ะ
วันนี้ยังไม่ได้ครับ
ยังไม่ได้มั้ย
แมน
เออ มือนี้มีสิทธิ์ป่ะน้อง
มีสิทธิ์ครับ
มีสิทธิ์นะ โอเค เอาดิตัวมา โอ้โหย ดู ดู ดูดูจริงโอ้จริงโอ้
อย่าอยู่ ทำไมนี่เรียบร้อยแล้ว